เฮ้ย ไม่ได้เล่นมาหลายวันเลยนะครับ เก็บของกัน โอเคนะครับผมก็สวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมทางบ้านทางภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เฉียงใต้เฉียงตกทุกคนกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่ในเกม Hungry Shark World กันอีกแล้วนะครับ ก็ หลังจากที่ได้ทำคลิปเติม Splash Pass ไปนะครับ เสียเงินไป สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็ไม่ได้เล่นมาประมาณ หนึ่ง วันหรือไม่ก็ สอง วันนี่แหละครับ ก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็ จะมาทำคลิปแบบเก็บเลเวล Splash Pass กันหน่อยแล้วกันนะครับ คือต้องรีบทำเวลาแล้วนะครับ เหลือแค่ หกสิบสอง วันนะครับ <laughs> เอาจริงๆมันก็เหลือเวลาเยอะมากพอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าก็เล่นๆไปก่อนนะครับ เผื่อ ที่เวลาเวลาใกล้จะหมดแล้วเราจะได้ไม่ต้องมารีบปั่น quest ของมันกันนะครับ อันนี้นะครับเลเวลสิบเอ็ด เลเวลสิบสองนะครับ ก็จะได้เงิน หนึ่งพัน นะครับ ไข่มุกแล้วก็ Jelly Eater นะครับ ของรางวัลยังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะเอาฉลามตัวเป้งไปลงบ้างนะครับ นี่ผมจะลอง ใช้เป็นไซส์ใหญ่สุดนะครับ จะไม่ใช้ไซส์กลายพันธุ์นะครับ อ่า เอาเป็นตัวอะไรดี ทุกคนมาเม้นตอบผมนะครับ เกี่ยวกับ ฉลามที่ชอบที่สุดนะครับ หลายๆคนก็จะบอกชอบ Zombie Shark นะครับ ก็เดี๋ยวผมเอา Zombie Shark ลงไปดูแล้วกันนะครับ รู้สึกว่า Zombie Shark เขาจะปรับ รายละเอียดของตัวละครด้วยนะครับ ผมรู้สึกว่าแผลมันชัดมากยิ่งขึ้นนะ ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า ถ้า ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกได้เหมือนกันนะครับ ผมจะเอาเซซิลไปนะครับ มันเป็นสัตว์เลี้ยงใหม่ที่ผมเพิ่งได้มานะครับ เอาไปแทนระเบิดแล้วกันนะครับ เพราะว่า map The Bay มันไม่ค่อยมีระเบิด อาชียังไม่ได้นะครับ เผื่อกดไปโดนนะครับ ออสติไม่มีนะครับ skin skin อะไรอย่างงี้ผมไม่ได้ซื้อไว้เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้มันเล่นกีตาร์ดีกว่า เป็นของใหม่ อ่ะ อันนี้ก่อนนะครับ Pineapple Decoration นะครับ เป็น สับปะรดนั่นเองนะครับ อันอื่นนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะให้อะไรนะครับ ใส่หนวด ใส่หนวด อ่ะ ใส่วิกแล้วนะครับ น่ารักดีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นในด่าน The Bay กันดูเลยนะครับ อ๋อ ตอนนี้ก็มี contest นะครับ ผมได้เงินฟรีๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ
ไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินนะเธอจะชอบไหมนะ
Daily Challenge นะครับ ให้ผมกิน ห้าร้อย ซาดีนนะครับ คือให้ผมกินปลาซาดีน ห้าร้อย ตัว ปลาซาดีนน่าจะเป็นปลาตัวเล็กๆที่อยู่ใน map ทั่วๆไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นกันดูเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรากดกันเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ ตอนนี้แบบช่วงนี้เปิดคลิป เปิดคลิปนานก็เสียเวลานะครับ หลายๆคนอาจจะรำคาญต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่ะ ไปครับ Zombie Shark ใส่วิกนะครับ เดี๋ยวเราดูกันว่าเราจะทำ quest สำเร็จไหมนะครับ กับซาดีนห้าร้อยตัวนะครับ อ่ะ กูจะตะโกนทำไมวะเนี่ย น้องๆก็ขออภัยด้วยนะครับ ใครหูแตก ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราค่อยไปลดเสียงในโปรแกรมตัดต่อแล้วกันนะครับ เฮ้ย ผมไม่ได้ใส่ตัวตัวระเบิดมานะ นี่ซาดีนน่าจะเป็นพวกตัวเล็กแค่นี้นะ ผมน่าจะแปะรูปไปแล้วนะครับ ต้นคลิป ทุกคนน่าจะได้ดูกันนะครับว่าซาดีนเป็นไง นี่นะ ตัวเล็กผอมๆ แล้วก็เราก็จะมาดูกันนะครับว่าผมจะอัพเลเวลได้มากแค่ไหนนะครับ ตานี้นะ ผมจะเล่นแค่ประมาณ หกเจ็ด นาทีนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปแล้ว หลายๆคนอาจจะเบื่อนะครับ จะพยายามไม่ให้คลิปมันเกิน สิบ นาทีนะครับ คลิปอยู่ที่ประมาณ สิบ นาทีมันน่าจะโอเคนะ อยากหลังจากที่ทำการวิจัยมานะครับ ไม่ ไม่ใช่วิจัยนะ ผมพูดเล่นนะครับ ดีนะครับ ตอนนี้ก็ทำฉลามเสือให้เป็นพวกของเราได้แล้วนะครับ ด้วยการใช้พลังพิเศษของเรานั่นเองนะครับ นะ แต่ว่าถ้าโกลัสนี่ใช้พลังพิเศษไม่ได้นะครับ โอเค ตอนนี้ Daily Challenge ของเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ง่าย ง่ายนะครับ ไม่เหมือนกับ quest ของฉลามนะ อันนี้มันเป็น Daily Challenge หลายคนมาเล่นยังไงก็น่าจะทำได้นะครับ ได้แต้ม Splash Point ฟรีนะครับ ห้าร้อย เนาะ โอเค ตรงนี้แมงกะพรุนเยอะนะ หนีกัน แดกนะครับ เป็นสายแดก ช่วงนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรเหมือนกันนะครับ ก็เน้นทำ quest ของ Splash Point Splash Pass แล้วกันนะครับ หวังว่าทุกคนจะไม่เบื่อนะครับ หรือว่าถ้าอยากดูให้ผมเล่นเกมอะไรเนี่ย หรืออยากดูคลิปแบบไหน อยากให้ทำคลิปแบบไหนเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำหรือคอมเมนต์ติชมอะไรก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ ถ้าทำได้ผมก็จะทำให้นะครับผม ช่วงนี้ก็โรคระบาดหนัก หนัก หนักเลยนะครับ หนักหนาสาหัสมากนะครับทุกคนก็พยายามป้องกันตัวเองหน่อยนะครับ ดูแลตัวเองนะครับทุกคน เป็นห่วงจากใจนะจ๊ะ ตอนนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีนะครับ โอเค เข้าเรื่องเข้าเกมต่อดีกว่า กูดราม่าหนักเกินไปแล้วนะครับ อันนี้คือช่องเกมนะครับ ไม่ใช่ช่องแบบดราม่าแอดดิกอะไรอย่างงี้นะครับ มาซีเรียสเฉยเลยนะครับ เล่นกันขำๆ ก็จะพยายามทำคลิปสนุกๆออกมานะครับ คน คนอื่นจะได้ไม่เครียดนะครับ คนดูทุกคนจะได้ไม่เครียดเนาะ ตอนนี้กูเริ่มเครียดเองแล้วเนี่ย พูดถึงสถานการณ์ของโรคระบาดเนี่ย กูเริ่มเครียดแล้วนะฮะ ไม่เป็นไรครับ นั่งเล่นเกมก็หายเครียดไปได้นะครับ ทีนี้ก็ติดเกมเหมือนกันนะครับ ติดเกมฟุตบอลนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้เล่น Hungry Shark เท่าไหร่นะครับ นานๆนานๆจะได้มาเล่นนะครับ วันสองวันนะครับ เล่นที ต้องขออภัยนะ ถ้าเลเวล Splash Pass ผมยังไม่ขึ้นนี่ ไม่ต้องสืบนะครับ ติดเกม ติดการ์ตูนอีก นะ หนักเลยกูทีเนี้ย ไม่เป็นอันทำงงทำงานเลยนะครับ กลับมาเนี่ยโอ้โห ดูอีกแล้ว ดูนู่นนี่เสียเวลานะครับ แต่ว่ามันก็แบบความบันเทิงนะครับ จริงๆมันเครียดๆก็หาอะไรทำที่มันสนุกๆทำนะครับ จะได้ไม่เครียดเนาะ นี่คือพูดถึงตัวเองนะครับ น้องๆก็ไปทำกันได้นะครับ เวลาเครียดๆก็ หาอะไรที่เราชอบ ทำเอานะครับ โอเค กูว่าซอมบี้กูหายไปไหนหมดนะครับ แม่งกูชนระเบิด ชนเรือดำน้ำแม่ง ทำฉลามกูตายหมดเลยนะฮะ โอเค อันนี้ก็โกลัสบ่อยเหลือเกินนะครับ เก็บลูกน้องได้แค่ตัวเดียวเองนะครับ ถ้าเป็นโกลัสนี่มันจะเสกลูกน้องไม่ได้เนาะ เวลาเราไปกัดอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ได้มาเพิ่มอีกตัวนะ อ่ะ แล้วตัวเก่าหายไปแล้วนะครับ ไอ้ฉลามขาวเราไปไหนซะแล้ว เฮ้ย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  โอ้ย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  หิว หิวเพชร หิวเพชร หิวเพชรนะครับ เอาหน้าไปซุกแมงกะพรุนโชว์เลยนะครับ หิวเพชรไปหนึ่งจังหวะ ช่วงนี้ก็โอลิมปิกก็มาเหมือนกันนะครับ หลังจากที่ช่วงเดือนที่แล้วเนี่ย ถ้าใครจำได้นะครับ คือผมจะชอบลงคลิปดึกๆใช่ไหม แล้วก็จะชอบ โพสต์ใน YouTube นะครับ ดึกๆนะครับ แล้วก็มีน้องมาเม้นอะไรอย่างนี้ บอกว่าทำไมพี่นอนดึกจัง เพราะเนื่องจากว่า ช่วงเดือนที่แล้วนี่แม่งติดบอลยูโรนะครับ ติดโคตรๆเลยนะครับ ขนาดลงคลิปไปตอนตีสี่อ่ะ โพสต์ YouTube ไปตีสี่แล้วยังมีคนมาเม้น เม้นตอบผมได้เลยนะครับ นี่คือ เอ็งไม่ ไม่เรียนหนังสือกัน ไม่เรียนออนไลน์หรือไงกันวะ แต่ก็ดีนะ มีคนคุยยามดึกแม่งแก้เหงาดีนะครับ ก็ถ้าใครสังเกตผมก็จะชอบตอบเม้นตอน ค่ำๆดึกๆนะ ถ้าใครอยากคุยกับผมนี่ เวลาผมตอบเม้นเนี่ยก็ นั่นแหละฮะ ตีสองตีสามนะครับ โอ้เฮ้ย กูจะตายแล้วนะครับ คือกินแมงกะพรุนเยอะเกิน บางทีเรา ตัวแมงกะพรุนมาใช่ไหมเนี่ย กูใส่มาใช่ไหม เออ ใส่มาทำไม แมงกะพรุนแม่งไม่ลดเลยวะ เอาสักเจ็ดนาทีแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูนะครับ ว่าเราจะได้เลเวลสักกี่เลเวลกัน มีใครเติมแล้วบ้างเนี่ย คือรู้สึกว่ามันแพงเกินนะครับ ถ้าคนเติมนี่ก็ ก็เติมได้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่ ไม่ค่อยมีตังค์อะไรอย่างเงี้ย แนะนำเลยนะครับว่าอย่าเติมนะครับ เติมแล้วมันได้แต่ของ limited นะครับ ได้ความเท่นะครับ แต่ว่าคือจริงๆ เป็นสายฟรีมันก็คุ้มนะ อันนี้ผมพูดเป็นคลิปที่สองแล้วนะครับ ก็ ถ้าใครมีก็เติมได้นะครับ ใครไม่มีก็ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องเติมก็ได้เนาะ ไว้ซีซั่นหน้านะ เก็บเงินไว้ดีกว่านะครับ อันนี้ผมทำอะไรเสร็จมาเนี่ย quest อยู่กูก็ทำ quest เสร็จเฉยเลย โอเค ลุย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  โอเค เดี๋ยวเราพอแล้วแล้วกันนะครับ กด suicide เลยนะครับ อ่ะ quest Daily Challenge เสร็จแล้ว อ่ะ กดฆ่าตัวตายแม่งเลย แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะได้สักกี่เลเวลนะ ตายสักกี่น้ำ Zombie Shark นะครับ เล่นประมาณ เจ็ด นาที อ่ะ จาก สิบเอ็ด ขึ้นมา สิบสอง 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 แล้วไงต่อ สิบสอง แล้ว แล้วไงฮะ ฮะ แค่นี้นะ ไอ้เหี้ย เลเวลเดียว ไอสัตว์เจ็ดนาทีได้เลเวลเดียวอะไรวะเนี่ย อันนี้คือปกติหรือว่าไม่ปกติวะ โอเค เดี๋ยวไปดูของรางวัลที่ได้กันเลยนะครับ อ่ะ ขึ้นมา เอ้า สรุปมัน ขึ้นมาสองเลเวลนะครับ เป็น สิบสอง แล้วก็เลเวล สิบสาม แล้วทำไมเมื่อกี้มัน มันไม่ขึ้นโหลดให้ว่าผมเลเวล สิบสาม วะ หรือว่าดูไม่ทันวะ อันนี้กูงง งงอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเคนะครับผม ถ้าใครอยากให้ทำคลิปแบบไหนนะครับ ก็สามารถแนะนำมาได้นะครับ คอมเมนต์แนะนำหรือคอมเมนต์ติชมอะไรอย่างนี้มาเลย มาเลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ โอเค ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย